Come fly with me กันจ้า วันนี้เบนไปลอนดอนค่ะ ไปลอนดอนอีกแล้ว
ค่ะ
คือเพิ่งไปมาเมื่อสองอาทิตย์ก่อนเอง แต่ว่าไปอีกแล้ว ก็นั่นแหละ มันแบบหยุดใช่ปะก็เลยคิดว่าแบบจริงๆอะอยากไปญี่ปุ่นอีกนั่นแหละ แต่ญี่ปุ่นก็ไม่มาสักทีไง ก็เลยเออลอนดอนก็ได้ แล้วลอนดอนมันก็มีอะไรให้ทำมากกว่าญี่ปุ่นด้วย คือ flight นี้ดีมากเลยอะ crew member มาปูที่นอนให้อะคือ
คือ
bunk อะมันมีอยู่หก bunk เขาก็ปูให้เลยทั้งหก bunk คือน่ารักมาก จัดที่นอนให้แบบอย่างเรียบร้อยเลยอะเรื่องของวันนี้ก็คือ flight ฉันตอนฉันเบรกเสร็จลงมาปุ๊บ โอ้โห ผู้โดยสารอ้วกจ้ะอ้วกเป็นทางยาวตั้งแต่ตรงที่นั่งยาวไปถึงตรงห้องน้ำแล้วก็ไปโดน jump seat ของเบนด้วยเบนคือแบบทำไมถึงเป็น jump seat ฉันเบนก็ต้องทำความสะอาดคือมันเยอะด้วยนะทุกคนทำความสะอาดโอ้โห
คือเศร้ามาก
แต่เบนก็ต้องทำแล้วขาลงอ่ะเบนก็ไม่นั่ง
แล้ว
jump seat ตัวเองเลยเบนก็คือบอกให้ผู้โดยสารที่นั่งตรงทางออกตรงนั้นไปนั่งอีกที่หนึ่งเพื่อที่เบนจะได้นั่งตรงนั้นเนาะตรงที่ผู้โดยสารนั่งทั่วไปเพราะว่าแบบฉันทำใจนั่ง
เพราะว่า
jump seat ของฉันไม่ได้จริงๆถึงแม้ว่าฉันจะทำความสะอาดดีแล้วก็ตามก็นั่นแหละฮะแต่ก็ยังดีที่มีผู้โดยสารให้ขนมมาด้วยกินให้หายเหนื่อยอยู่
ก็พอ
เราไปถึงลอนดอนประมาณตอน สิบโมงเช้านะคะไปถึงโรงแรมก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงแล้วเบนคือแบบนั่งคิดนอนคิดอยู่นั่นแหละว่าทำอะไรดีนะจะออกไปทำอะไรดีนะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ออกไปตอนประมาณเที่ยงบ่ายโมงละก็ได้อาบน้ำได้แต่งหน้าทำผมใหม่อะไรเงี้ยขากลับนะคะเรากลับเช้ามากก็คือรถมารับตอนประมาณแปดโมงกว่าๆเบนก็เลยไปหยิบครัวซองที่โรงแรมมากินด้วยนะคะเป็นอาหารเช้าเอาไปกินที่สนามบินในระหว่างที่รอนะคะและเช่นเคยค่ะที่นอนเราถูกจัดให้เรียบร้อยแล้วคือเราชอบ crew member เซตนี้มากเลยโคตรน่ารักเลยอะขากลับนี้ก็ได้พักสองชั่วโมงเหมือนกันคือเบนหลับสนิทเลยจ้าคือ
เลยอะ
flight ที่ไปเนี่ยมีแม่ของแอร์คนหนึ่งเข้าไปด้วยเนาะเขาก็เลยซื้อขนมมาให้พวกเราด้วยทั้งขาไปแล้วก็ขากลับเลยคือแบบว่าเยอะมากแล้วคือ crew member เบนแต่ละคนไม่ค่อยมีใครอยากกินช็อกโกแลตเท่าไหร่แล้วเบนเป็นคนที่กวาดเรียบฉันกินทุกอย่างมาเลยจ้ะเบนก็นั่งกินอยู่คนเดียวเลยสุดท้ายเบนก็เอากลับมาบ้านเพราะว่าไม่มีใครเอากลับ happy สิจ๊ะ